สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสองนะคะพี่น้องขาโอ้ยเหตุสังใดกับบ่ทึกใจสิกลับบ้านแล้วเอาใจบ่ทึกสาวนางงอมของเฮานี่แหม่ <laughs> ตั้งแต่ตื่นอุตส่าห์ลงมานวดให้โอ้ยขยำขยำบ่ทึกใจว่าซั่นเฮ็ดอย่างดีเบิดแต่บ่ทึกใจเอาใจแม่บ่เป็นว่าซั่นเก็บภูก็ผิดพี่น้องมาเบิ่งหน้าหน่อยดิ
เก็บปูกับปูขี้ไก่ มากันว่าปูขี้ไก่
<laughs>
ถ้าภูใบซะ
เบิ งเบิ่งเบิ่งคือแบบใบสักครั้งนะ
ใบสะคานะภูขี้ไก่เขาเออนะภูไตภู
ก็ยังว่าเเบิ่งเอาน่ะพอแม่เบิ่งเอาบักคอ
ภูใบแก่มันเลื่อยอยู่นำคางไงเบยนำ
อ่า อัน
ยายแม่บ่แคบ
มันจะเออ
บอกลูกเหมือนตามใจเฮ็ดอย่างก็เฮ็ดไปแต่ว่าโอ้โหนะคะมาดูเด้อออเดอร์เด้อ <laughs> อยากเอาใจบ่ทึกโอ้ยห่างกันโดนเฮ็ดสังใดนี่ <laughs>
โอ้เก็บพริกกัน
เนาะ
พริกกะโอ้บ่พอมือหรอกเกิงมือกันแล้ว
เบิ่งดิ แม่นบ่คนหลายมาอ่ะปลาพริกอยู่ไหนเพิ่นจิ
เออ เออเก็บเครื่องมือ่
นี
นะบ่ได้ไปก็เข้าไอโอว่าไปบอเวนหน้านี่ก็บ่ได้ไปดอกว่าพาหลาน
นะ น้าก็มาย่างปลาดุกให้กินนะคะเดี๋ยวแกงบอนเนาะเตรียมเครื่องแล
แกงใส่ใส่
ไปก่อน้ไปบ้านก่อน
ว
ไปรีบมาอย่าไปแซ่อยู่กับพัวเด้อ
อุ้ย
รู้เด้อหน้าที่เด้อพัวไว้ก่อนเด้อ
เออ
บอกนั่งก็ไปไปก็
อย่าไปได้ไปนั่งเบิ่งหน้าพัวเด้อ
ไปไปเขาก็บอกว่าตาเอ้ย
โอ้ยคักจังก็หยา
เอาเมื่อคืนนี้เดี๋ยวเมื่อคืนก็ตื่นมาก็เว้ากับอีพอตั้งแต่
เออคักจังละหน้านี่นะ เป็นสองคนละเบาหาดแต่พ่อเนี่ยอีน้อยเทพมันก็เป็น
อ่ะแล้วจ้าบ่เป็นดิ
บ้า
อ่ะว่าไปสาวโสดเรียงเรียงกันเด้อย่าผู้ใดไปก่อนสองคนนะ
จบ จบกันแล้วเราไม่ต้องเจอกันอีกฝันก็ไม่ให้หวยเดี๋ยวก็โดนไม่คอน
อาการยังมา อุ้ย
มาชน ตีบ่ถึงแต้มเดียวจะเอา
ชีวิตยามเช้านะคะใกล้จะถึงวันกลับบ้านยายก็หงอยเหงาเนาะ
อีน้อยก็เป็นอีน้อยก็เป็นเห็นมันก็เบาอยู่นะ
อ่ามามองอยากให้ลูกเอาใจเราก็เข้าเอาใจแหละเออแต่มันไม่ถูกสักอย่าง
เห็นสองคนเราเป็นเนี่ย เขาเคยเห็นไข่เบาห่าเห็นยายแก่นกับอีน้อยนี่นะเนี่ย
มันไม่ถูกสักอย่างนะคะพี่น้องคะ เนาะนี่แหละนะคะชีวิตคนไกลบ้านกลับบ้านที
อีน้อยก็เบาอยู่เนี่ย เมายังได้มันก็ให้ห้าบัว
เออบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ
นี่บ่ถึงไปงานเมาคือเห็นคนเยอะ
เอาเจ้าไม่ได้กินนะกินดูแม่
อืม
อืม
ต้องกินดู
ก็
เดี๋ยวมา
แม่เราก็
ว่า
ดูอาหารเช้าวันนี้นะคะเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
บอกควรคักแน่ ถ้ากินเหล้ามันก็เป็น
บ่ตักบ่ปรุงเขาเฮ็ดงานเขา
ดูบรรยากาศนะคะหกโมงเช
ก็ทำสบายที่ได้ได้นะ
มันเลยคิด้ฮอตเต็ม
าอาบน้ำล้างหัว
อืมคนจริงแต่ว่าก็ถูกขยะเราก็
ตื่นนี่ตีสี่ครึ่ง นอนตอนห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนนะคะ
คือว่าการที่ไง
เนาะ ขนาดนั้นหนีนอนก่อนนะเมื่อคืน เพราะว่ายายก็ยังคุยต่อนะคะดูบรรยากาศเช้าวันนี้ อืมน้องๆพี่ๆเขาก็ไปทำงานหมดแล้ว สดชื่น คนแก่เนาะ ชีวิตคนแก่นะคะเราปล่อยไว้นานๆในหัวใจของเขาคำพูดคำจาก็จะวนเวียนกับพี่น้องทุกๆคนกับความห่วงใยนะคะนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยายจ๋านี่บอกตรงเลยนะเราถอยห่างไปยี่สิบปีอยู่ที่โน่นสมองคือเราคนเดียวนะคะค่อยแจกแจงเหมือนการที่เราจะโทรกลับมาบ้านเพื่อที่จะฟังปัญหาของทางบ้านเนี่ย เราพร้อมละดื่มกาแฟพักผ่อนหรืออะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็โทรมาเรารู้แล้วเราจะได้ยินอะไรนะคะแต่พอมาอยู่ที่นี่ปั๊บเนี่ยตื่นเช้ามาแม้กระทั่งตลอดเวลาตลอดเวลาต้องเรียกแบบนั้นเนาะ <laughs> จากปัญหาทุกเรื่องราวกับคนแก่ที่ วิ่งตามลูกๆหลานๆด้วยความคิดเนาะที่ทำไม่ได้มันก็จะมีความรู้สึกหลายๆอย่างออกมาบางทีเราก็รับไม่ได้เอาจริงนะ <laughs> สมองตื้อบอกรอรอรอใจเย็นก่อนขอกินกาแฟก่อนตั้งสติก่อนยายอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ อืมแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือเห็นแกสุขภาพแข็งแรงกับการทำงานขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ห่วงใยแล้วก็บอกยายจ๋าเนาะจริงๆค่ะยายเนี่ยห้ามไม่ได้หรอกเพราะว่า แกชอบทำแล้วเห็นปีนี้แกแข็งแรงมาก เนาะแกก็บอกอย่ามาห้ามเถอะ มันห้ามไม่ฟังหรอกพี่น้องคะทำไมถึงบอกว่าเช้ามาอย่าเพิ่งออกบ้านถ้าออกไปแล้วเออกลัวแกจะกลับมา <laughs> กลัวแกจะกลับมานะคะไปยาวพอขึ้นบ้านนู้นบ้านตัวเองเนาะก็จะไปทำนั่นทำนี่เตลิดเตลอเพลินเพราะคนเคยอยู่คนเดียวไง เขาเรียกว่าคนเคยอยู่คนเดียวนะแล้วก็ความคิดของแกคนเดียวแล้วเนี้ยพอมองเห็นลูกแต่ละคนเดินเข้ามาพอเอ่ยคำนึงเนี่ยความคิดของแกจะกระฉูดไปไกลกว่าแล้วคิดล่วงหน้าก่อนลูกอะไรเนี้ยบรรดาพี่ๆน้องๆอยู่ที่นี่เขาก็จะรับไม่ได้ก็เหมือนเอาจริงๆนะยายจ๋าเข้าใจทุกคนอะเออประมาณว่าตื่นเช้ามาแล้วเวลาแม่แกคิดแล้วแกพูดถึงทุกคนเนี่ยเรายังไม่มีสติที่จะรับมันก็เบลอเหมือนกันนะพี่น้องคะ <laughs> เอามันก็เบลอเหมือนกันนะคะในความรู้สึกเนาะ ไว้แล้วนะคนงาน
ว่ายายว่าไปโรงเรียนเขาน่ะ
เนาะ
ตะเวนคือว่าบ่ผ่านโรงเรียนแล้วอ้าน่ะจอดบ่เมื่อกี้เนี้ย
แต่ว่า อ่ามันก็มีทุกเรื่องราวให้คิดแล้วก็มีสตินะคะแล้วเราก็เห็นว่า
แฟนนะกูสนใจมันยังว่ามันบอกบ่ฟัง
อ่าเขาเรียกยังไงอะ
อ้าวเมื่อวานนี้เมื่อวาน
เรายังแก้ปัญหาไม่ได้ทุกอย่างใน
ก็ว่า ยายว่าไปกี่โมงบวชพ่อรถไปโรงเรียน
ในหัวใจของแม่ นั่นคือสิ่งหนึ่งแต่เขาก็พูดแค่แค่พูดในความรู้สึกเท่านั้นนะคะเราเท่านั้นแหละที่ทำใจและต้องวางนั่นคือความจริง
รู้ว่ายายว่าไปเนี่ย มันยังไง
นั่นคือความจริงนะคะปัญหาโลกแตกไปไหนนะ อะไรแล้วนะ นะ
ยามายาแมว
หมอ หมอมาหมาอุ้ยหมอ เอาไหนอะ โอ้โห นะนะผู้ใหญ่มามาตรวจ เป็นคุณหมอตรวจหมานะคะเช้านี้ รับหลายตำแหน่งนี่เงินเดือนแพงไหมเนี่ยนะ <laughs> นะรับหลายตำแหน่งนี่เงินเดือนแพงไหม
นะยายบอกบอกฟังมันไปแล้วเดี๋ยว
สิบเก้ากระทรวงนะ
อ่ะสิบเก้ากระทรวงจิตอาสา
มาติดมาสองตัว
โอ้ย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 อย่าจกนะอย่าจกนะผู้สาว
ไปทาแป้งโยคิก ไปดูปลานะคะหลาน
โอ้ย โอเค
ไปจับหมาฉีดยาก่อน
<laughs> โอ้ละตุมอย่างไปอาบน้ำเลยนะ
นาก็อีไปอยู่เดี๋ยวนี้นะพวกตุ้มทุกไข่คนบงตก
โอ้ยไปทุกขนบง
นี่จับได้ปะละใหญ่
นะ
จับได้ไปจับไอ้ตัวนี้ก่อน
โอ้ยลูกเขาอุ้มก็บอลกัน
ดูบรรยากาศเช้านี้นะคะ อ่ายายเนาะจะกินข้าวเสร็จแล้ว อาหารไม่มีต้องทำอาหารให้หมาด้วยนะ <laughs> เลี้ยงหมา
จับยายแจ้งไปหรือไม่มีอย่างยาย
ประกาศเมื่อวาน
มาเลยเย็น
เย็น
อ่า
อ้าวปากก้ากับห้ามบมาเงื้อ
แล้วยาอะไรนะ ฉีดยาอะไร
เออถ้ารู้ปวดแล้วก็
ฉีดยาวัคซีน
ฉีดหมาพอหมาพร้อม
หมา
เอาปะ เอาไปซื้ออยู่นะ
เออเขาใส่เข็มแล้วก็นะ
ฉีดดูไม่ยา
เบ๊บ
<laughs> หมาเท่าหมาเท่า ลองจับมันบกัดดอกว่าลาฉีดยา
มากล้าบอก
นะ
ปากมัน
บรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ โอ้
จับดูจับ
อืมหอมจัง
อ่าฮะ
จับ จับจับหน้ามัน
จับ
กลับง่ายเลย
จับหัวจับปากมันไม่ให้ปากมันกัดลง
จับหน้าหันหนี เดี๋ยวมันดีด <laughs> อันนี้อันนี้ยาอันอย่างนะ
ยากันสุนัขบ้า
อ่า กันสุนัขบ้า คงบ่บ้าแล้วเท่าไหร่ให้ <laughs> เท่าแล้วเนี่ย นะคะ
ตัวนี้กี่ตัว เดี๋ยวลูกหมา
ได้ได้แล้วเจ้า
เอาแบบบรรยากาศอ่าบ้านเรายามเช้าเลยเนาะนี่แหละนะคะชีวิตอ่าสำหรับคนในอะไรเขาเรียกอะ กลับมาบ้านทีใครเป็นอย่างยายจ๋านะคะหรือว่าการมีพ่อแม่อายุมากเนาะกับปัญหาครอบครัวทุกคนวางใจยังไงทุกคนนะคะตั้งสติยังไงแล้วก็ อ่าต้องแก้ไขยังไงลองมาเล่าสู่กันฟังเนาะ มาแชร์สู่กันฟังนะคะยายจ๋าก็พูดทุกเรื่องเลย <laughs> น้องบอกว่าพูดน้อยๆบ้างก็ได้นะว่างั้นเออบอกเตรียมตัวเลยทุกคนยายจ๋าบอกเตรียมตัวเลยทุกคนแล้วดูด้วยนะวิดีโออ่ะเดี๋ยวสักวันจะพูดเรื่องใครบ้างว่างั้นหัวเราะกันใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละบ้านยายจ๋านะคะ มีเตาข้างในจริงๆ แต่ก็มาดังไฟถ่านอยู่ข้างนอก สงสัยนะคะมารอบหน้าก่อนวางแผนใหม่ <laughs> สงสัยจะต้องมาตั้งตรงนี้ต่างหากละ อย่างน้องๆเข้ามาเขาก็ไม่มานั่นเราเนาะวุ่นวายเขาก็มาถามกันเพราะว่าเขาเข้าออกออก ข้างในมันก็แคบพอมีศาลานี้เขาก็จะนั่งกันอยู่ตรงนี้ อืม แต่บอกเลยนะตอนเย็นยุงมากยุงเยอะมากพี่น้องขา แต่ยังไงมันก็ยังเละเนาะพูดถึงมันยังเละนะคะหลายๆปัญหานะคะถ้าแก้ไม่ได้เราก็ต้องเคลียร์และตัดที่ใจตัวเอง ตัดที่ใจตัวเองนะคะบอกทุกคนเนาะ บอกทุกคนนะคะแล้วเราจะสบายใจ ปล่อยวางถามว่าถ้าจะให้ถูกใจเราทุกเรื่องยากที่จะถูกใจนะคะเหมือนกับยายจ๋ากับแม่นี่ก็มองดูได้เลยว่า มันเป็นช่วงว่างระหว่าง อ่าการห่างไกลเนาะแล้วก็หนึ่งสิ่ง อ่าเรามาแกก็อยากให้เอาใจอันนี้เราก็ทำอยู่แล้วแต่ว่าถูกใจไหมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเหมือนเราก็เข้าไม่ถูกเลยนะ เออเราก็เข้าไม่ถูกนะคะเหมือนนุเช้าโพยังสนั่นหวั่นไหวเลยเก็บภูก็ผิดอืมนวดก็ไม่ถูกใจเพราะเราก็ไม่เป็นเนาะ <laughs> โวยกันตั้งแต่เช้า แต่เรา อ่า เนาะ นี่แหละคือชีวิตนะคะไม่มีอะไร perfect อยู่กับปัญหาแต่ว่าเราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขในแบบของเราบ้างนะคะอย่าเก็บทุกอย่างมาทุกข์ในหัวใจเราทำเท่าที่เราทำได้แล้ววางใจในสิ่งที่เราทำไม่ได้นะคะแล้วเราก็จะอยู่ได้ในทุกสถานการณ์หนึ่งสิ่งนะนิสัยยายจ๋าจะมีอย่างแล้วเป็นคำพูดที่แม่สอนมาแหละหนึ่งสิ่ง นะคะอย่าลืมตัวเอง อย่าลืมตัวเองนะคะ อ่าอย่าทุ่มเทจนตัวเองไม่เหลืออะไรเพราะอย่าหวังใครที่จะมาช่วยเรานะคำพูดนี้อ่าเป็นคำพูดที่แม่คอยนั้นเสมอย้ำเสมอมีพอแล้วเหรอคิดจะช่วยคนอื่นนะคะอ่าคำนี้เป็นคำถามห่วงเราแถมด้วยเออถ้ามีพอที่จะช่วยก็ควรเจียกแบ่งไว้ให้กับตัวเองบ้างนี่เป็นคำพูดนะเนาะคำพูดตั้งแต่สมัยไหนเลยแม้กระทั่งพ่อถึงแม้จะเมาจะย้ำเสมอว่า มึงอะหมดก็กับพี่กับน้อง <laughs> นะเออมันก็จะเป็นพลังหนึ่งแต่ทีนี้คำเหล่านี้มันก็จะรู้สึกนึกนึกซึ้งถึงตัวเองว่าเออเนาะเราก็สำคัญนะเราควรแบ่งส่วนหนึ่งไว้ให้กับตัวเองถึงแม้จะไม่มากเพราะว่า เราทุ่มเทข้างหน้าเนาะมันก็ยังมีส่วนอุ่นใจป้องกันตัวเองถ้าเกิดอะไรขึ้น ตัวเราก็ปลอดภัยเพราะคำหนึ่งย้ำอีกครั้งว่า เราเป็นผู้ให้ผู้ช่วยเหลืออย่าหวังคิดให้ใครมาเก็บเพื่อที่ช่วยเหลือเราแค่มานั่งอยู่ตรงนี้เราก็มองเห็นแล้วนะคะว่าทุกคนยังลำบาก เรามีไม่พอที่จะให้พี่น้องสบายๆนะคะมันมันเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้เพราะทุกคนฝันใหญ่ทุกคนต้องสร้างเพื่อตัวเองทุกคนก็ยอมรับและเข้าใจตรงนี้นะคะอย่าคิดว่าเราได้ผัวฝรั่งแล้วเราจะทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งได้ผัวรวยก็ตามนะคะเพราะว่าเขาเรียกเมืองพอไม่มีในเมืองพลเนาะแต่ถ้าเราเริ่มต้นที่จะเสริมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นขั้นตอนที่ให้เขาได้ต่อยอดโอเคแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่เราทำได้ด้วย ความสบายใจของเรานะนึกถึงนะคะนึกถึงให้มากเลยสาวๆทุกคนที่กำลังก้าวจงย้อนและนึกถึงตรงนี้ว่าวันนี้เรามีเท่าไหร่ในมือสมมติว่าเรามีห้าเราควรตัดสองไว้เป็นของตัวเองนะคะ อ่าหนึ่งส่วนอาจจะเป็นของแม่เนาะสองส่วนนะคะอาจจะเป็นของพี่ของน้องนี่เราทำได้เราจะสบายใจ นะคะแล้วก็มีอยู่ที่เราเท่านั้นที่จะคิดสรรปันส่วนเพื่อป้องกันตัวเอง ถ้าสมมติเอาจริงๆไม่สมมติละนี่คือความจริงสมมติว่าตัวเราไม่รอดตัวเราไม่รอดนะคะอืมอ่า เราจะไม่ได้คำชมแถมโดนเหยียบอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าให้เกิดกับตัวเอง เอาจริงนะคะ เราจงเชื่อมั่นยึดมั่นและตั้งขาตัวเองให้แข็ง นะหลายๆคน หลายๆคนนะคะอ่าความคิดเริ่มต้นเป้าหมายความฝันครอบครัวตัวยายจ๋าเป็นมาแล้วทำมาแล้วไม่มีเงินอยู่ในมือก็ทำมาแล้วนะคะอันเนี้ยมันคือผ่านทุกเรื่องราวมาแล้ว อ่าตัดตอนมาทุกเรื่องราวมาแล้วถึงอยากบอกทุกคนแล้วอยากเป็นกำลังใจให้สาวๆรุ่นใหม่ว่าเราเพิ่งเริ่มต้น ถ้าคุณโชคดีอ่าสามีให้ก้อนใหญ่แล้วคุณตัดสรรปันส่วนถูก อ่าคุณก็จะมีความสุข แต่ถ้าคุณคิดว่าทุ่มทุกอย่างไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาใหม่ได้หรือผัวให้ใหม่ได้ อันนี้ควรคิดนะคะความโชคดีมันไม่อยู่กับเราตลอดไป อืมถ้าสักวันพลาด หลายๆคนตัวอย่างใน YouTube อ่าเห็นไหมมาดามฝรั่งเศส นะคะทุ่มเททุกอย่างในครอบครัวพอแก่มาปลดเกษียณกลับมาไม่เหลืออะไรเลย หนึ่งความเชื่อใจนะคะสองทำอะไรไม่เรียบร้อยนะคะสามความรักคิดว่าครอบครัวรักตัวเอง สุดท้ายตัวเองต้องอยู่กระท่อมกลางนา ค่ะสิ่งเหล่านี้อย่ามองแล้ว อ่าเขาเรียกว่า คิดลบนะมองแล้วเราต้องย้อนมองตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่มีอะไรยึดมั่นให้กับตัวเองไหมนะคะแม้กระทั่งลูกเนาะเราก็ยัง เขาเรียกอะไรอะตัวยายจ๋าเนี่ยไม่หวังพึ่งแล้วนะเลี้ยงเขาผลักดันเพื่อให้เขาเข้มแข็งและยืนหยัดอยู่ได้เท่านั้น นะคะ เพราะว่าโอเควันนี้ยายจ๋าพูดได้เต็มปากเพราะว่าเราทำได้แล้วถูกไหม อ่ามันผ่านมากับทุกเรื่องราวประสบการณ์เจ็บของเรานี่แหละประสบการณ์ทะเลาะวิวาทสารพัดของเรานี่แหละมันมาเปลี่ยนแปลงให้เราเปลี่ยนความคิดและวางแผนใหม่ โอกาสของพวกเรามันไม่ใช่ว่าวันนี้หมดหมดเลยนะคะจงนึกไว้สมมติว่าหมดทุกบาททุกสตางค์ชีวิตเราไม่เคยมีอะไรเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแล้วก็จงคิดเลยว่าไม่ว่าพี่น้องหรือใครตัดเราอ่านั่นคือเริ่มสตาร์ทใหม่เลยนะคุณคือผู้โชคดีเออจะได้เก็บเพื่อตัวเองไง ถูกไหม อ่านะคะอย่าเสียเวลาเสียใจ สิ่งที่ให้ไปนะคะเพราะชีวิตเรามีไว้เพื่อสู้เพื่อให้เพื่อดูแลเขาถ้าวันนี้เขาตัดเราเราอาจจะสบายนะคะเราจะอาจจะทุกข์แต่ความเสียใจในเริ่มต้นเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะปรับ หรือเริ่มต้นใหม่มันอยู่ที่ใจเรานะคะคลิปนี้จะฝากไว้แค่นี้เนาะเช้าวันที่ยี่สิบสองเตรียมกินข้าวกับซ้ำยายนะคะเนาะมาดูแกงบอนฝีมือแม่กันยายจ๋าจะไปยองยานางก่อนเด้อเออ <laughs> ไปแล้วค่ะ